ลัคนาราศีพฤษภ ราหูทำการยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างนะครับ ด้านดีเนี่ย ในระบบภพเรือนเนี่ยราหูนะครับ ครองภพเรือนกัมมะนะครับ กัมมะเนี่ยแปลว่าการงานนะครับ สิ่งที่เจ้าชะตาตั้งใจนะครับ กิจหน้าที่นะครับ ตรงนี้ปรับดีขึ้นหมดนะ เพราะว่าทำการยกย้ายเข้าสู่ภพลาภะ ลาภะเนี่ยแปลว่าลาภผลนะครับ เกียรติยศ ตำแหน่งหน้าที่นะครับ ธุรกิจการเงินการทอง การฉายเฉิดฉาย นอกจากนี้นะครับ ด้านดีที่ยังส่งผลอีกเนี่ย ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยได้เริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าจะงานในรูปแบบใหม่นะครับ งานในลักษณะที่เป็นจ็อบจ็อบ งานเสริมนะครับ ผุดไอเดียอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะครับ ของชาวลัคนาลัคนาราศีพฤษภ นอกจากนี้ยังยังกระตุ้นในเรื่องของ connection นะครับ มีการเข้าไปไปพบปะ ไปเจอสังคมในรูปแบบที่ เปลี่ยนใหม่นะครับนะ ข้อควรระวังชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของเงินนะ เรื่องเงินเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของความอยากได้ อยากมีซื้อของที่ไม่จำเป็นนะครับ การช้อปปิ้งนะ ช้อปปิ้งออนไลน์ การใช้จ่ายเกินความพอดี นี่คือเรื่องของเงินนะครับ ส่วนเรื่องของ การงานเนี่ย การงานนะ ต้องระมัดระวังการตัดสินใจที่ รวดเร็วเกินไปนะครับ การทำงานหนัก การทำงานหักโหม พักผ่อนไม่เพียงพอ ส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ย สุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวัง บริเวณช่องท้องนะครับ มันก็จะอาจจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่พักผ่อนไม่เพียงพอ การทานอาหารที่ไม่ตรงเวลา ก็มีโอกาสเป็นโรคกระเพาะ ปวดท้องนะ การดื่มน้ำที่ไม่เพียงพอต่อร่างกาย ส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของความรักนะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ต้องต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าจะเป็นจังหวะที่เนื้อหอม หรืออาจจะ เป็นจังหวะที่ไปไปปิ๊งคนที่มีคู่ แนวทางการตั้งรับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในกรณีที่พระราหูยกย้ายรอบนี้นะครับนะ สิ่งแรกเลยนะครับก็คือ พึงมีสติในการพิจารณาถึงความจำเป็นนะ ในเรื่องของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆ การตั้งรับในเรื่องของสิ่งที่มากระทบ ในหน้าที่การงาน ในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมที่เราพบเจอ นะการเข้าใจธรรมชาติซึ่งกันและกัน การวางเมตตานะเพื่อปรับจิตเราเนี่ยให้มัน เป็นค่ากลางนะครับคงที่ ส่วนเรื่อง อ่า การทำทานบารมีเพื่อสร้างประโยชน์ในการตั้งรับเนี่ย อ่า ผมก็แนะนำเรื่องของ อ่า การเกื้อกูลเด็กด้อยโอกาสนะครับ รวมไปถึง อ่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์พิการ ตั้งรับเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันสำหรับกรณีพระราหูยกย้ายในรอบนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้กับ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับ อ่า มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ คิดการสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจทุกประการนะครับ โชคดีครับ